สวัสดีล่ะครับพี่น้อง สวัสดีครับยามมื้อเช้า เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าก่อนจะสงกรานต์ครับ ประมาณสี่สามสี่มื้อเนาะ ลมวอยวอยลงใต้ล่ะครับ หรือว่ามันสิหนาวใส่สงกรานต์บ่ ใบขามก็ออกใบแล้วครับ ปลงใบแล้ว ใส่ต้มอึ่งเด้เนาะครับพี่น้องเนาะ ใบขามอ่อน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาฝากพี่น้องครับ สิหนาวใส่สงกรานต์บ่คือลม ดีครับพี่น้อง สามสี่มื้อ เอ้ย สองมื้อก่อนนี่ร้อนร้อนครับ หลังจากเมื่อคืนไปไต่จิ้งหรีดเนาะ <laughs> ก็ได้ถ้วยหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มื้อแลงนี่ก็สิไปอีกมื้อแลงครับ เห็นบรรยากาศดีก็เลยเอามาฝากพี่น้องครับ ผู้กำลังเดินทางเนาะ ผู้กำลังเดินทางก็มี กำลังเตรียมสิเดินทางก็มี เอาจั่งใดก็ขับขี่รถให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ รถหลายช่วงสงกรานต์ เมื่อยก็พัก อยากนอนก็เซามีแรงก่อนครับ จั่งขับต่อเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อ ขับรถขึ้นมาเที่ยวบ้านสงกรานต์เนาะ ผู้ไปทำงานต่างจังหวัด ต่างประเทศ ผู้อยู่บ้านก็เก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากมาต้อนครับ จั่งใดก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะครับเนาะ ถึงบ้านถึงอ้อมกอดพ่อแม่ลุงป้าน้าอาทุกทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ มาม่วนมาชื่นกัน วันสงกรานต์บ้านเราอีสานบ้านเรา เอาครับ พักไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ